ครับสวัสดี ทุกท่านนะครับที่ติดตามและก็รับชมนะครับบน YouTube ช่อง Man TV Channel นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยช่างแมนคลินิกยนต์รัตนบุรีนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวนะครับการใช้งาน ปรีคอร์สนะครับ ดิจิตอลนะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับตัว Q นำหน้านะครับ นอกนั้นมันเป็นภาษา หยึกหยักอะไรไม่รู้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะมานะครับแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับ โอเคนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ ไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่านะครับ ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกจะปรับไมโครโฟนนะครับก็คือไมค์3ช่องนะครับจะมาปรับนะครับตรง ไมค์นะครับตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ของไมค์นะครับ แล้วก็มี music ก็คือเสียงเพลง input เข้ามานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 10 นะครับ เลเวล 10 นะครับ ถ้าลดลงไปก็เสียงหายนะครับ เอาเบาๆนะครับเอา5นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวเอฟเฟกต์นะครับส่วนตัวนี้จะเป็น ของไมโครโฟนนะครับเลเวลของไมโครโฟนหลักนะครับ ทดสอบ check two two ทดสอบเช็ค ก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นไมค์เอฟเฟกต์ไมค์แล้วก็เป็น input เสียงเข้านะครับ input เสียงเข้านะครับสามารถเสียบได้2ช่อง input นะครับ ส่วนนะครับปุ่มต่างๆนะ ตัวนี้จะเป็น ตัวนะครับปุ่มแรกจะเป็นของไมค์นะครับ แตะเข้าไปหนึ่งครั้งเมนูคำสั่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้เห็นนะครับ ไม่รู้จะชัดหรือเปล่านะครับ คำสั่งนะครับ feedback นะครับของไมโครโฟนนะครับตอนนี้ สามารถที่จะเลือก on off ได้นะครับการเลือกนะครับ ต้องมากดนะครับปุ่ม up down นะครับ แล้วก็มาหมุนนะครับ control นะครับให้มัน เป็น off หรือเป็นปิดนะครับ ก็ นะครับให้มาเลือกนะครับ เลือกเสร็จแล้วนะครับกดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งสามารถที่จะปรับเมนู ฟังก์ชันเพิ่มเติมในเครื่องได้นะครับ ตัวนี้เป็นฟิลเตอร์นะครับ เป็นไมค์ฟิลเตอร์นะครับการปรับฟิลเตอร์ต่างๆจะให้ เสียงนะครับอยู่ที่กี่เฮิรตซ์นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปปรับได้ด้วยการนะครับ กดปุ่ม up down นะครับ ก็กดปุ่ม Control นะครับ เพื่อที่จะปรับย่านความถี่ได้นะครับ กดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นนะครับ Frequency นะครับ EQ นะครับของไมโครโฟนนะครับ สามารถปรับได้ลึกขนาดนั้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น gain ไมค์นะครับ gain ไมค์นะครับ gain ของไมค์นะครับ แต่เข้าไปอีกหนึ่งครั้งจะวนกลับมาเป็นเมนูนะครับ Feedback เหมือนเดิมนะครับ ต่อมา Echo นะครับกดผิด Echo นะครับจะเป็นตัวปรับนะครับ Level ของ Effect นะครับ Echo ต่างๆนะครับ จะมีการปรับ Delay นะครับด้วยนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง นะครับ ก็จะมีFrequency นะครับ การปรับ millisec ของค่า Effect นะครับ ก็คือวินาทีที่ Effect ทำงานนะครับ การหน่วงเวลาของ Effect นะครับ กดเข้ามาก็จะมี การตั้งค่า delay นะครับ ของ pattern นะครับของ millisec นะครับ ตั้งเป็น millisec แล้วก็ตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ จออาจจะมองไม่เห็นนะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็น delay นะครับ ต่อมานะครับจะเป็น reverb นะครับ reverb เสียงก้องเสียงสะท้อนนะครับ ก็คือเป็นเอฟเฟกของไมโครโฟนนะครับ reverb ตัวนี้นะครับ สังเกตได้นะครับ ก็นะครับผม เป็น reverb กดเข้าไปหนึ่งครั้งก็จะเป็นเมนูการ ใช้งานต่างๆนะครับ ของตัวชุด reverb นะครับ การปรับเฮิร์ตของเสียงต่างๆนะครับ การปรับความหน่วงนะครับ ต่อมาจะเป็น music นะครับ music คือ music input นะครับ ของ gain ของที่ input เข้ามาจากเครื่องเล่นต่างๆนะครับ สามารถที่จะเข้าไปปรับตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเดซิเบล ตั้งค่าความถี่เบสแหลมกลางทุ้มนะครับ ก็เข้าไปตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย ลูกเล่นเยอะนะครับ นะครับผม การใช้งานนะครับ ถ้าต้องการปรับเปลี่ยนที่เมนูไหนนะครับ ก็มากดปุ่มนะครับ up down นะครับ ปุ่มนี้นะครับ กดไปจะสังเกตเห็น บนหน้าจอนะครับ จะมีตัวกระพริบนะครับ กดไปอีกครั้งนะครับ มันก็จะเลื่อนตำแหน่งลงมาให้ ที่เราปรับแต่งได้นะครับ นะครับผม เราไม่เอาก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับ ต่อมามาที่ main เลยนะครับ main ก็คือ main ช่องหลักนะครับ การปรับความถี่ต่างๆของ main LNR นะครับ ต่างๆนะครับ มีในโหมดนะครับ มีหลายตัวนะครับ นะครับ move เสียงได้สั่ง move เสียงได้นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียง เดี๋ยวจะสั่ง move เสียงนะครับ จะปิดเสียงนะครับ ปิดไปแล้ว1 channel นะครับ ปิด channel ที่2นะครับ ดับเลยนะครับ นะ mute นะครับ mute เสียงนะครับ LR นะครับ เปิด ฝั่ง R นะครับ on ฝั่ง R นะครับ มา on ฝั่ง L นะครับ ต่อมาจะเป็น sub นะครับ เครื่องตัวนี้สามารถที่จะแยก sub bass ได้นะครับ เดี๋ยวผมลด volume
ไปซะ แล้วคืนนี้น้อง
สักครู่นะครับ
เฝ้าไปจัด ฉลองกันจาก ให้บักมาหลายใจ
นะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับ sub bass นะครับ ติ๊กเข้าไปหนึ่งครั้งก็จะเป็นการปรับ volume นะครับของ sub bass นะครับ จะมีการปรับ ย่านความถี่นะครับ เพิ่มย่านความถี่ของ sub bass ได้ด้วยนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น center นะครับ เสียงกลางนะครับไอตัวกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็น setting system นะครับ การตั้งค่า ต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม save นะครับ save project นะครับ สามารถที่จะ save เป็น user project ได้นะครับ วิธีการ exit ออกนะครับ มากดปุ่ม up นะครับหนึ่งครั้ง นะครับ สังเกตดูสีแดงๆจะหายไปนะครับ เมนูจะกลับเข้ามาสู่หน้าจอนะครับ เมนหลักนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง นะครับนี่หน้าจอเมนหลักนะครับ กดเข้าไปปึ๊บนะครับ โหมดการตั้งค่าจะเปลี่ยนทันทีนะครับ นี่ครับ กด exit ออกครับ กลับสู่เมนูหลัก ครับผม เดี๋ยวให้ไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ เป็นยังไงนะครับมาเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ จะลกนะครับ ด้านหลังนะครับจะมี main หลักนะครับ main หลัก LR นะครับจะมี center จะมีเบสนะครับ และจะมี SR นะครับ SL ด้วยนะครับ นี่นะครับของตัว pre cross นะครับนี่นะครับสามารถที่จะเอาไปปรับใช้งานได้นะครับ นี่นะครับผม ด้านหลังตัวไหนเป็นยังไงก็ชมได้นะครับ นะครับผมตอนนี้ก็ นั่งทำแจ็คนะครับต่างๆอยู่นะครับ เราจะให้มาดูที่หน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอเมนหลักนะครับ การตั้งค่าของไมค์นะครับ นะครับหน้าจอจะเป็นหน้าจอหลักนะครับเมื่อหมุนวอลลุ่มขึ้นนะครับตัวเลขก็จะวิ่งครับ ตัวนี้จะเป็นวอลลุ่มไมค์นะครับ นะครับท่านใดสนใจนะครับ ราคาผมแจ้งไว้นะครับใต้คลิปนะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับตัวปรี ธรรมดานะครับปรีแยกซับนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับคอร์สก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ติดนะครับยังไม่ได้ส่งให้ลูกค้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับการเทสกันอะไรเดี๋ยวจะให้ นะครับฟังเสียงดูนะครับ
บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยาก
ครับผม ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ